กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพกับผมประดิษฐ์ สังขจายสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเขต 5 พรรคภูมิใจไทย น้ำไหลไฟสว่างทางสะดวกสิ่งเหล่านี้คือความหวังของพ่อแม่พี่น้องประชาชนที่มีต่อผู้แทนราษฎร วันนี้กับผมจะขอนำปัญหาในพื้นที่หารือท่านประธาน ดังนี้ครับถนนหมายเลข 3454 เสนาผักไห่ นะครับจากแยก เสนาอำเภอเสนาจนถึงสี่แยกหน้าโคกอำเภอผักไห่ระยะทาง 19 กิโลเมตรถนนเส้นนี้ครับเป็นถนนเส้นหลักในการใช้สัญจรไปมาของพ่อแม่พี่น้อง ชาวอำเภอเสนาและอำเภอผักไห่นะครับอีกทั้งยังเป็นถนนที่สามารถเดินทางสู่จังหวัดสุพรรณบุรีสู่จังหวัดอ่างทองนะครับและเดินทางสู่ยังถนนสายเอเชียได้อีกด้วยนะครับที่ผ่านมาถนนเส้นนี้นะครับถูกน้ำท่วมได้รับความเสียหายนะครับบางจุดนั้นเป็นหลุมเป็นบ่อเป็นคลื่นนะครับประชาชนที่สัญจรไปมาได้รับความเดือดร้อนนะครับก็ผมจึงขอหารือท่านประธานนะครับผ่านไปยังกรมทางหลวงกระทรวงคมนาคมนะครับให้ช่วย จัดสรรงบประมาณนะครับในการปรับปรุงแก้ไขผิวจราจร ที่ชำรุดเสียหายให้ตลอดทั้งเส้นทางพร้อมติดตั้งไฟฟ้าส่องสว่างเพิ่มในจุดต่างๆนะครับที่ยังไม่มีไฟฟ้าส่องสว่าง ผมเนี่ยได้รับ การแจ้งจากกำนันดิเรกผู้สว่างกำนันตำบลท่าดินแดงนะครับเกี่ยวกับถนนเส้น 3454 เส้นนี้บริเวณพื้นที่หมู่ที่ 8 ตำบลท่าดินแดงกม.ที่ 100 ถึงกม.ที่ 101 นะครับบริเวณจุดนี้มักจะมีอุบัติเหตุนะครับรถยนต์ แหกโค้งนะครับตกข้างทางอยู่บ่อยครั้งนะครับเนื่องจากตรงนี้เป็นช่วงโค้งนะครับก็จึงขอหารือท่านประธานนะครับผ่านไปยังกรมทางหลวงกระทรวงคมนาคมได้ช่วยจัดสรรงบประมาณในการติดตั้งกาดเลนนะครับและเพิ่มไฟฟ้าส่องสว่างในจุดนี้พร้อมทั้งติดตั้งป้ายเตือนทางโค้งระวังอุบัติเหตุในจุดดังกล่าวด้วยนะครับเพื่อจะได้ช่วยลดการเกิดอุบัติเหตุเพิ่มความปลอดภัยให้กับพ่อพี่น้องที่สัญจรไปมาบนถนนเส้นนี้นะครับถนนเส้น 3454 เส้นนี้เป็นถนนที่ผมนำปัญหานั้นเข้ามาสู่สภาหลายครั้งวันนี้หวังเป็นอย่างยิ่งครับว่าเสียงที่ผมมานำมาสะท้อนในสภาผู้แทนราษฎรจะทำให้ปัญหาที่เกิดขึ้นในพื้นที่ของผมได้รับการแก้ไขอย่างเร่งด่วนกราบขอบพระคุณครับ